สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันที่หกแล้วนะคะ ที่เราอยู่ เรามาเที่ยวกันนะคะ ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะไปกินอาหารเช้านะคะ ตอนนี้เป็นเวลา เจ็ดโมงสี่สิบสองแล้วนะคะ เราก็จะไปเริ่มกินอาหารเช้ากันเลยค่ะ
ชุดพร้อมมากเลยค่ะ เรามาเดินในซอยหลีเป๊ะกันนะคะ ในเกาะหลีเป๊ะก็จะมีอาหารขายตอนเช้า นี่มีติ่มซำด้วย โรตีกินโรตีดีไหม
เอาดิ
เราจะกลับจากหลีเป๊ะแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นท่าเรือกันแล้ว ที่นี่ก็คือสวยมากเลยทุกคนน้ำคือสีฟ้าน้ำใสมาก คือแบบ the best เลยอ่ะหลีเป๊ะนะคะ จังหวัดสตูลค่ะ เดี๋ยวจะขึ้นเรือสปีดโบ๊ทแบบนี้นะคะ
นี่จ้า เดี๋ยวจะไปกินข้าวที่ชุมพรกันนะจ๊ะทุกคน
รู้สึกรู้สึกสดชื่นมากๆเลยตอนนี้
จริงรู้สึกแบบ
เมื่อยไหม
ไม่เมื่อย happy มาก
happy มาก
ทริปนี้เป็นไง
ทริปนี้ so good so
มันว้าวมาก
เต็มสิบให้
โอ้เต็มสิบไม่
ร้อย
เอาไปหมื่น
โอ้ย
พูดแค่นี้เอาไปหมื่นมายืมหน่อยหมื่น
เต็มสิบให้เท่าไหร่คะทริปนี้
แปด
และอีกสองคะแนนล่ะคะ
เหนื่อย
ประทับใจอะไรที่สุด
เฮ้ยแปดเนี่ยแปดเนี่ยเบตงนะ
ร้อน
ประทับใจอะไรที่สุดคะ
ล้วนๆอุโมงค์แน่เลย
เอ่อ เบตง
ชอบอะไรในเบตงคะ
อาหาร
ผู้คนเป็นไงบ้างคะ
ก็ ธรรมดา
ก็ชอบอาหารมาก
แล้ว แล้วหลีเป๊ะอะชอบไหม
หลีเป๊ะก็ชอบอาหาร แต่ไม่ชอบมันร้อนมันเหนื่อย
ระหว่างเบตงกับหลีเป๊ะอะอาหารชอบอันไหนมากกว่ากัน
เบตงกับหลีเป๊ะเหรอ ชอบเบตง
แต่ว่ากินที่เบตงไม่มีร้านไหนอร่อยเลยนะ
แต่เขาอะแต่เขามา
หลีเป๊ะนะตอนเย็นนะอาหารอร่อย กุ้งกุ้งอะไรเงี้ย แต่ว่าเออเบตงชอบไอ้ปลานิลน้ำไหล
สัมภาษณ์อีกสิคะ
แล้วทริปหน้าได้จัดแผนไว้หรือยังคะ
คลิปหน้าน่าจะเป็นเกาหลีนะคะ
เกาหลีเหนือเกาหลีใต้คะ
อ่าเกาหลีที่มันปลอดภัยอ่ะ เกาหลีที่มันไม่ปลอดภัยอย่าไป
คิดถึงสามียังคะ
เฉยๆ
สามีได้โทรมาหาคุณหรือยังคะวันนี้
<laughs> วันนี้ยัง แต่เมื่อวานโทรมาแล้ว
อ่านักสัมภาษณ์
ระหว่างภูเขากับทะเลเนี่ยรักปักเฟสไหมคะ
<laughs> คนละอย่างกันนะ เดี๋ยวปักเฟซก็โทรมาแล้ว ไม่ให้ลงเฟซเยอะ เดี๋ยวคนว่า
เฮ้ยนี่คืออะไรเนี่ย
นี่อะไรวะนะ
ตอนนี้ถึงไหนแล้วคะ
ตอนนี้เราถึงไหนวันนี้
คิดถึงที่นอนขนห่านยังคะ
ก็คิดถึงนอนบ้านสบายที่สุดเลย
รีวิวโรงแรมที่พักเลยค่ะ
ถามถามผู้สาวสิค่ะเลาะ
โรงแรมที่พักดีค่ะเปิดไฟหน่อยสิคะมันมันดำเหรอคะ มันดำขึ้นเหรอคะ
สวยค่ะ
สวยค่ะ สวย
ทำอะไรอยู่คะ ทำอะไรอยู่คะ
อ่านนิยายอีกแล้วค่ะ แล้วกำลังจะกดซื้ออีกในไม่ช้า
อ่านเรื่องอะไรคะ
เดี๋ยวจะสัมภาษณ์
อ่านเรื่องอะไร
พี่เลมคะ
ค่ะ
ทรงผมใหม่นี่ใช่ไหมทำไมทำแบบนี้คะ
เก๋ดีนะคะ
ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ อยากทำทั้งหัวเลยค่ะ
เขาทำ จริงเหรอคะ
ไปแวะทำที่ไหนได้อีกได้บ้างคะ มีอะไรคะ
พี่จะถามว่า ไม่มีอะไรถาม
ตอนนี้นะคะ ตอนนี้นะคะ รถติดมากติดเพราะว่าทำถนนอยู่นะคะ
เฮียก่อนตรงนี้
ว่า
เฮียคะอยากจะถามว่าช่วงนี้มีหวานจุยหรือยัง
ไม่จ้า
อันนี้เรื่องจริงหรือเรื่องแต่งคะ
เดี๋ยวจะไปลงเฟซ YouTube เดี๋ยวจะแท็กคนนั้นไปด้วย
อย่ามาหัวเราะกบเกลื่อนนะคะ ดิฉันรู้ทุกอย่างนะคะ ดิฉันส่องเฟซนะคะ รู้ทุกอย่างนะคะ มีหวานจุยหรือยัง
มีมีมี
แต่ทำไมทำไมทำไมต้อง
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โพสอกหักเลยอะ
ไม่เคยโพสต์โว้ย
ตอนนี้ถึงไหนแล้ว
ไม่ได้ถึงหิวแล้ว
ตอนนี้ถึงไหนแล้วคะ
ชุมพร
หมายหมายถึงความรักอะ
ไปถึงขั้นไหนกันแล้วคะ talking หรือว่าเป็น serious relationship แล้วคะ
อยู่นะแม่
จะสั่งอะไรกินคะคุณ
ไม่รู้
ทำไมไม่รู้คะ
ไข่ยำไข่แมงดา
อยากจะถามว่ามีตังค์ในบัญชีเท่าไหร่
โอ้ยจะดู
กี่หลักอ่ะกี่หลักดีกว่ากี่หลัก
สองหลัก หลักร้อยกับหลักสิบ
เงินในบัญชีกี่หลัก สามหลัก คุณเป็นอะไรคะคุณ
รู้สึกปวดหัวค่ะเมารถเมาเรือแล้วก็เมารักด้วย
เรารัก ไอ้ปิ้นมีแฟนยังนะเนี่ย
ไม่มีบักเมอ่ะให้หน่อยตุคุมถุงชนให้พี่หน่อยดิ
ฮัลโหลทุกคน อันเนี้ยเป็นทะเลที่ชุมพรนะพระจันทร์เต็มดวงแล้วก็ทบกับคือ แบบผิวน้ำทะเลอะคือสวยมากแบบ สวย ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอาหารแล้วนะคะ ชื่อร้านว่าอะไรคะ
อ่าปากอ่าวริมเลริมเลปากอ่าว
มีความสุขไหมคะ
ริมเลครัวริมเลปากหาด
อ่ะ
อ่าวปากหาด
นี่ค่ะ
ครัวริมเลปาก เนี่ยเขาบอกว่าอร่อยก็เลยลองมากินดู
อยู่ที่จังหวัดอะไรคะ
จังหวัดอะไรนะ
ชุมพรค่ะ
ชุมพรค่ะโอ้ตอนนี้อยู่ชุมพรแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ อำเภอเมืองเลยค่ะ
เออ
เทศบาลนครชุมพร
ข้างหน้าข้างตรงหน้าร้านนั่นก็เป็นทะเลเลยนะคะ
ใช่ค่ะ เป็นทะเล
ตอนนี้ก็จะถึง เออสมมติถึงประจวบแล้วเอออีกแป๊บเดียวถึงแล้ว
อยากกลับบ้านอยากกลับบ้าน
เอ้ยเออนี่ถึงชุมพร
มืดรีวิวหน่อยค่ะ
ตตอนนี้ถึงถึงชุมพรแล้วนะครับ ตอนนี้นั่งกินในร้านอาหารอะไรนะครับ ครัวริมทะเลปากมหาดครับ
เป็นไงอากาศตอนนี้
ไม่รู้ว่าจะอร่อยหรือเปล่าครับอ๋อตอนนี้ก็อยากจะอาบน้ำมากเลยครับ
หิวยังคะ
อ๋อตอนนี้ยังไม่ค่อยหิวครับ
กุ้งชุบแป้งทอด ข้าวผัดปูนะคะ
ต้องสั่งข้าวของ
แป้งไม่ชอบเหมือนกัน แป้งไม่ชอบนะ
กินแบบอร่อยอร่อยอ่ะ
ต้องแป้งอ่ะแป้งกินอร่อย
ผัดปูไหม
เป็นไงคะ อืม อร่อยค่ะ
แกกินมั้ย
อืมข้าวผัดปูปูชิ้นเบอเริ่มอืม ปูชิ้นเบอเริ่ม
ว้าว อันนี้เป็น เป็นเอ่มอุ้ยไข่ปลาเม็ดโตมากเลย ว้าว อ่า ยำไข่แมงดา
มันเหมือนแกงเหลืองเลย
อืมโอ้ยแมงดาเป็นคำเลย
ครับ มีกุ้งขาวไหม อืม แกงใต้ไหม
อันนี้อะไรทะเลลูกจี
แม่คิดถึงแกงใต้ป่ะเม็ด
อ่าเพื่อนเพื่อนจะไปไหนกัน
โอ้ ปลากระพงชิ้นทอด
คือไม่หิวหรอ
ไม่ค่อยเหนียวเลย ยอดมะพร้าว กินแมงดายัง กินหอยแครงยัง
กินนะ
ว้าว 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 กิน คลิปนี้นะคะ ไข่ทริปก็คือตอนเดินทางกลับเป็นไงคะ
กินปลาหมึกนี่ ค่ะ
รีวิวรสชาติหน่อย
มันหวาน
หวานหวาน อร่อยค่ะ อร่อย สาวยิ้มหน่อยสาว